สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกนะครับ ผมนายวิรัต นิสุวรรณนะครับ วันนี้ที่ได้มาออกคลิปเนื่องจากควันหลงจากคลิปคราวที่แล้ว จากกรณีที่มีสุภาพสตรีท่านหนึ่งนะครับอ้างว่าเป็นตัวแทนของนักรบพระเจ้า คงจะหมายถึงมุสลิมนะครับ ซึ่งผมไม่ใจไม่แน่ใจเป็นมุสลิมแท้จริงหรือเปล่าเพราะดูการพูดการจาอะไรไม่น่าจะใช่ อ้างว่า จากคลิปของ พระสงฆ์ซึ่งเป็นพระบัณฑิตนะครับเป็นพระมหาปริญญานะครับไม่ใช่เป็นพระที่ไม่ไม่มีความรู้อะไร เเป็นเอาคลิปออกคลิปลักษณะที่ พูดถึงข้อเท็จจริงบางอย่าง ของ ศาสนาอิสลามแล้วก็ถูกมองว่า เป็นการละเมิด ถึงท่านนบีมุฮัมมัดแล้วก็พระอัลเลาะห์ ถึงมีบางประโยคที่มันหมิ่นเหม่นะครับซึ่งผมจะไม่พูดซ้ำว่าท่านพูดอะไร สุภาพสตรีท่านนี้ก็พูด ก็ พูดจาก็ในขณะที่ว่ามีพระรูปหนึ่งที่ว่าพูดจาไม่เหมาะสมต่อ ศาสนาอิสลาม ตัวของท่านเองสุภาพสตรีท่านนี้ก็พูดไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง ในฐานะที่ผมเป็นชาวพุทธก็มานั่งฟังว่าก็เป็นการเหยียดหยาม ชาวพุทธว่าไปดูบูไปบูชากาบอิฐหินดินทรายสัมภเวสี อะไรพวกนี้ ซึ่งไอ้นี่เป็นตัวอย่างนะครับ ของสังคมที่โง่เขลานะครับ ไร้สติ นะฮะ ไร้สติไม่ใช้ปัญญานะ เมื่อไร้สติ ไม่ใช้ปัญญาก็จะเกิด การเผชิญหน้า เพราะนั้นสมานฉันท์ก็ไม่เกิดความสามัคคีก็ไม่เกิด ทำไมผมต้องออกมาพูดอย่างนี้นะครับ จากคลิปดังกล่าวเนี่ย มีผลเป็นสองทาง ทางหนึ่งในกลุ่มไทยมุสลิมหัวร้อนนะครับในสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็มีการพูดจาและมีการเคลื่อนไหวออกใบปลิว ที่เรียกร้องที่จะให้ก่อความรุนแรง ต่อพระสงฆ์รูปนี้และก็ ลามโดยเถิดไปถึงว่าจะโต้ตอบ พระพุทธ พระสงฆ์ในสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ในกลุ่มของไทยพุทธบางกลุ่มก็เหมือนกัน ก็ โหมกระแส ที่ เผชิญหน้า กับชาวไทยมุสลิมมากขึ้น ซึ่งไม่เป็นผลดีนะครับต่อสังคมโดยรวม จริงๆแล้วประเด็นปัญหาเนี่ยมันก็มีอยู่ นะครับ ถ้าเราตั้งสตินะครับผมเนี่ยพยายามตั้งสติ นะครับ บวกจากความรู้ประสบการณ์และจากการจิตใจที่ปฏิบัติธรรมเนี่ย คือตอนนี้ผมหิ้วปิ่นโตไปถวายพระทุกวันนะครับ ก็ เอาปิ่นโตไปส่งท่านก็นั่งเรียกเสวนาธรรมกับท่านซึ่งเป็นพระ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยท่านก็ได้ให้ข้อคิดอะไรหลายอย่างทำให้เราได้สติขึ้นมานะครับ ว่า ถ้าเราไปดูที่ปัญหาจริงๆนะครับ ก็คือว่า ไทยพุทธเนี่ยที่เขาออกมาต่อต้าน มุสลิมเนี่ย เพราะเขาได้ตัวอย่างสองส่วน นะส่วนหนึ่งก็คือ การกระทำของมาลายูมุสลิม ในสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ นะครับที่มาเข็นฆ่าพระฆ่าชาวพุทธและก็ก่อความรุนแรงต่อเจ้าที่ของรัฐไม่เลิกรา นะครับ แล้วก็มีการไล่ที่ชาวพุทธซึ่งผมก็พูดย้ำอีกเพราะว่าเป็นเรื่องที่ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เมื่อเมื่อวานสื่อก็ยังมีการปะทะกันอยู่กับ มุสลิมกลุ่มนี้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐ นะครับ ถึง เขาก็ระแวงไม่อยากให้ เหตุการณ์นี้ไม่อยากให้ชาวมุสลิมเราเนี่ยได้ออกไป อยู่ในจังหวัดอื่นๆให้อยู่ในเฉพาะสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพราะนั้นการที่มุสลิมไปเผยแพร่ศาสนาไปสร้างมัสยิด หรือ ไปอยู่อพยพไปอยู่อาศัยอะไรที่มันก็เป็นสิทธิพลเมืองนะครับแต่เขาก็ไม่สบายใจเขากลัวว่า เหตุการณ์จะมาซ้ำรอยในสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ไอ้นี้ ชาวไทยมุสลิมก็ต้องยอมรับความจริงอันนี้นะครับ ชาวไทยมุสลิมเองเขาก็ตั้งข้อแม้ว่าทำไม เขาก็เป็นคนไทยคนหนึ่งถึงแม้คนเป็นชนกลุ่มน้อยก็เถอะเขาก็มีสิทธิ์ที่จะนาที่เรื่องการศรัทธาตามศรัทธา อาจจะไปขัดขวางเขาทำไมไปรังเกียจเดียดฉันเขาทำไม บางทีก็อาจจะพูดจาเลยเถิดซึ่งอาจจะว่าเอา เอาความไม่รู้เนี่ยมาอธิบายเช่นว่าการเอ่ยถึง ท่านนบีมูฮัมมัดเขาว่าเป็นมีคำสอนที่ไม่เหมาะสมหรือว่าการเชื่อถือพระเจ้าเป็นเรื่องงมงายอะไรเหล่านี้ ที่จริงแล้วเนี่ยมันก็เป็นสิทธิเป็นความเชื่อเป็นศรัทธา ของแต่ละกลุ่มศาสนาซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาของสังคมโลกนะครับ แต่ก็ ในการ เผชิญหน้ากันเนี่ยมีผมดูแล้วมันก็มีทั้งสองส่วนส่วนหนึ่งก็ตั้งใจที่จะให้เผชิญหน้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีของพระภิกขุท่านนี้ซึ่งผมคุ้นเคยอยู่นะครับ ก็จะเอาท่านมาเป็นเป็นเป็นหมากตัวหนึ่งที่จะเดินนำไปสู่ความขัดแย้งที่เพิ่มขึ้น ทางฝ่ายมุสลิมหัวรุนแรงมุสลิมหัวร้อนมุสลิมก่อการร้าย หรือองค์พยพต่างๆก็จะเอาประเด็นเนี้ย ไปปลุกกระแสชาวไทยมุสลิมโดยอ้างศาสนาอีกอีกแล้วครับใช้มาตรการนี้ออกใบปลิวให้มาทำร้ายอะไรเนี่ย เพื่อจะเอาเหตุการณ์เนี้ย เป็นหมาก ที่จะเดินที่จะก่อความรุนแรง การเผชิญหน้าระหว่างศาสนา หรืออ้างอ้างความเพื่อจะให้มีความชอบธรรมที่จะ ปลดปล่อยรัฐปัตตานีอะไรก็แล้วแต่แหละคือคือคิดกันอย่างนี้นะครับ ซึ่งทั้งสองส่วนก็เป็นความเลวร้ายนะครับเป็นความเลวร้าย ทั้งนั้นเลยครับ ผมเองนั้นบังเอิญว่า ได้รู้จัก นะ เพราะการที่ผมเป็นคนยะลาแล้วก็มีบทบาทอยู่ในทางสังคมทั้งในราชการและและองค์กรพุทธ หรือแม้แต่กลุ่มของไทยมุสลิมเนี่ย ก็ได้รับการหารือจาก คนในพื้นที่ที่พอมีอิทธิพลพอมีบทบาทอยู่ บอกว่าจะหาทางออกกันอย่างไร ผมก็ได้ดำเนินการนะครับ โดยออกตัวมาว่า ความรุนแรงการใช้วาจารุนแรงหรือการเข้าใจผิดนั้นมันเป็นเรื่องของเฉพาะบุคคลเฉพาะกลุ่ม ก็อย่างน้อยก็มีไทยพุทธกลุ่มหนึ่งที่เข้าอกเข้าใจ แต่เล็กแต่ก็ไม่ใช่เข้าใจแบบเชียร์หรือเข้าใจแบบเข้าข้างตะพึดตะพือต่อพี่น้องชาวไทยมุสลิมก็ให้สติว่าทั้งสองฝ่ายว่าความจริงมันคืออะไร นะครับข้อเท็จจริงมันคืออะไร อ่า แล้วเราควรจะทำอย่างไร นะ ก็ ทำให้มันซอฟลง ซอฟลงจนเกิดผลว่า มันก็ซอฟลงแทนที่เรื่องจะบานปลายออกไปเรื่องนี้ก็ได้ยุติลง โดย ได้มีการพูดคุยกับ พระรูปดัง ดังกล่าวซึ่งพระท่านมีความเจตนาดีนะครับท่านก็เป็นพระที่มีภูมิรู้แต่บังเอิญท่านมีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีจากชาวไทยมุสลิม ในสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ นะครับ ก็ได้มีการประสานงานว่าทางฝ่ายนู้นก็ยุติที่จะดำเนินการอะไรต่อไปเกี่ยวกับพระ รูปนี้แล้วก็ ก็ปิดช่องของการขยายผล นะครับ ปิดช่องการขยายผลในพื้นที่ นะครับก็กลับไปสู่ ความปกติอีกครั้งหนึ่ง ผมเองก็ได้รับผลกระทบ เหมือนกันอย่างมากด้วย มีคนบางกลุ่มและก็ได้ได้เป็นพระสงฆ์ด้วยนะครับ ก็ได้ไป โพสต์ในกลุ่มต่างๆกลุ่มชาวพุทธ ว่าผมเนี่ยเป็นนกสองหัว เลียกระโปก มุสลิม เป็นบริวารของผู้หลักผู้ใหญ่บางท่านที่เขามองว่าฝักใฝ่มุสลิม ทำไมถ้าพูดถึงเรื่องนี้มันมันกลายเป็นคนเป็นความชั่วร้ายกันทั้งหมดผมก็ไม่เข้าใจ ผมเข้าใจในใน ในกฎของสงครามนะครับในกฎของการสู้รบเนี่ย ผมเองเนี่ยผมได้ศึกษาเรื่องนี้มาแม้แต่ไม่มาก ขอย้ำอีกทีนะครับว่าผมนี่เป็นศิษย์เก่า สถาบัน วิชาการป้องกันประเทศ เพราะนั้นผมก็ได้เรียนรู้เรื่องนี้ ว่าการสู้รบเนี่ย หรือความมั่นคงเนี่ย มันมีทั้งบทที่ของการเผชิญหน้า นะและก็การเจรจา ไม่มีการสู้รบใดที่จะยุติได้โดยโดยใช้เพียงกำลังมันต้องใช้การเจรจาท้ายที่สุดต้องใช้การเจรจา นะครับไม่มีสงใดไม่มี ปัญหาใดที่เป็นความขัดแย้งที่จบกันด้วยการสู้รบเพียงอย่างเดียว การสู้รบเป็นเครื่องมือเบื้องต้น แต่ท้ายที่สุดก็ต้องจบโดยการเจรจา อันนี้ก็เหมือนกันก็เป็นการเจรจา เพื่อหาทางออก อย่างสมานฉันท์นะ เพราะฉะนั้นการที่ท่านออกมาคิดว่าปกป้องหลักปกป้องพุทธศาสนาหรือปกป้องศาสนาอิสลามเนี่ยท่านแน่ใจว่าท่านปกป้อง การที่อ้างคัมภีร์พระพุทธศาสนาอ้างคัมภีร์อิสลามเนี่ยท่านแน่ใจนะว่าท่านเข้าใจจริงๆ ว่าในในในทางศาสนาเหล่านั้น นะครับ ผมเองนะผมบวชไม่ใช่บวชที่นี่นะไปบวชที่อินเดียด้วยซ้ำไป แล้วก็ผมก็เป็นนักศึกษาธรรมะและเดี๋ยวนี้ก็ปฏิบัติอยู่เพราะนั้นผมคิดว่าผมคนหนึ่งที่เข้าใจ นะครับ เรื่องศาสนาพุทธ นะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็อยากให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยซอฟลงนะครับซอฟลง ในการทำงานก็ทำต่อไป คือในที่สุดมันก็ต้องปรับไปสู่สมดุล ไม่ใช่การทำลายล้างสมดุลไม่ใช่แต่การทำลายล้างนะครับ ว่าชาวไทยมุสลิมก็ต้องเข้าใจตนเองเข้าใจกลุ่มของตนเอง แล้วก็ ลดบทบาทลดความก้าวร้าว ลดการยั่วยุ ลดการรุกทางวัฒนธรรมทางการเมืองทางกฎหมายลง ให้สู่สังคมที่ปกติ ชาวพุทธเองก็ต้องปรับไปสู่เป็นความชาวพุทธที่แท้จริง อย่าให้เป็นที่หนักใจ ผมขอทวน พระบรมราโชวาทของรัชกาลที่สิบที่ท่านตรัสไว้ว่าท่านเป็นพุทธมามกะ ถ้าเป็นพุทธ ศาสนูปถัมภก ท่านอยากจะให้ชาวพุทธเห็นชาวพุทธนี่ปฏิบัติ ตัวเป็นชาวพุทธที่แท้จริงนะครับซึ่งศาสนาพุทธนำมาซึ่งความร่มเย็น นะครับ นำมาซึ่งความร่มเย็น ความสงบ การใช้ปัญญา นะครับ คนที่จะแก้ปัญหาได้เนี่ยต้องเป็นคนที่ใช้ปัญญานะครับไม่ใช่ใช้อารมณ์ ตอนผมสอบนักธรรมโทนะครับนักธรรมศึกษาโทในสมัยผมยังเป็นวัยรุ่นเนี่ย นักธรรมวิชาธรรมศึกษาก็ต้องมีกระทู้ กระทู้ก็คือตอบกระทู้ธรรมนะครับ มันมีกระทู้บทหนึ่งซึ่งผมยังจำได้แม่นเลย และผมก็เขียนกระทู้นี้แล้วก็สอบผ่านกระทู้บอกว่า แปลเป็นภาษาไทยก็คือว่า ภาษาบาลีด้วยก็ได้ว่าไม่ผมไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่าแล้วมันเลือนเลือนลางแล้ว อเทศ ชาเตจะบัณฑิต และมีอีกตอนนึงอีกวรรคหนึ่งผมจำไม่ได้ แปลเป็นไทยว่าเมื่อมีเรื่องราวเกิดขึ้นย่อมต้องการบัณฑิต บัณฑิตเนี่ยที่จะแก้ปัญหาเรื่องราวต่างๆได้คนพาลจะแก้ไม่ได้เพราะคนขานคนพาลนี่ถ้าเข้ามาก็คือสร้างปัญหา บัณฑิตถึงจะแก้ปัญหาได้ นะครับ ผมก็อยากเรียกร้องให้ทั้งสองทั้งทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายพุทธหรือฝ่ายมุสลิม ของเรา ยังไงเราก็หนีจากกันไม่ได้เพราะเราอยู่ในประเทศเดียวกันแต่เราสามารถปรับเปลี่ยนบทบาทสร้างความเข้าใจและอยู่ร่วมกันได้ นะ ปรับเข้าไปสู่ ความเป็นบัณฑิต นะครับ ก็ผมก็หวังว่า สันติจริงๆคงจะเกิดขึ้น ในสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ แล้วก็ ทั่วประเทศ โดยการ ปรับเปลี่ยนบทบาท ที่ที่ต้องเปลี่ยนก่อนตอนนี้ก็คือมุสลิมหัวรุนแรงมุสลิม มุสลิม ที่ จะต้องการดำเนินการทางการเมืองหรืออะไรนะซึ่งท่านอาจจะมีพรรคพวกมีบริวารท่านมีเงินทุน ท่านอย่าปกปิดเลย เขารู้ว่าท่านนั้นได้รับเงินทุนมา เป้าหมายคือประเทศไทย นะครับพอไปที่อื่นมันไม่ได้แล้วก็ต้องประเทศไทยประเทศเดียวเพราะประเทศไทยเปิดเสรีในเรื่องของศาสนา และชาวพุทธเองเราเป็นชาวพุทธส่วนใหญ่เราพิทักษ์พุทธเราเราก็ต้องพิทักษ์อย่างมีสติอย่างบัณฑิต แล้วก็ชี้ให้ตรงประเด็น นะครับก็ผมแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นเรื่องน่ายินดีว่า ได้มีพี่น้องมุสลิมเราเนี่ยหลายหลายหลายท่านหลายคนเนี่ยออกมาร่วมมือกับทางภาครัฐ ผมได้ติดตามนะครับ ได้โต้ตอบกลุ่มมุสลิมก่อการร้ายแบ่งแยกดินแดงอย่างถึงพริกถึงขิง และเจ้าหน้าที่รัฐก็ได้ดำเนินการตอนนี้ก็ปิดล้อมกันอยู่ที่จังหวัด แล้วก็มี ขบวนการ อาร์ เค เค ได้ออกมารายงานตัวก็ได้เปิดเผยข้อเท็จจริงอะไรบางอย่างทุกอย่างมันจะกระจ่างขึ้น นะครับ ยุคนี้ถ้าในทางศาสนาพุทธเขาบอกว่ายุคที่ก้าวสู่พระศรีอริยเมตไตร ในกึ่งศตวรรษ คนชั่วจะถูกทำลายล้มตาย คนดีก็จะอยู่ยงคงกระพันอยู่ได้และอายุยืน นะครับและยุคนี้เป็นการต่อสู้กันระหว่างขาวกับดำที่ชัดเจนมาก ขาวก็ แข็งแรงดำก็แข็งแรงแต่ในที่สุดขาวก็จะชนะดำธรรมะย่อมชนะอาธรรม เพราะฉะนั้น ผมก็ไม่ได้บอกว่าให้เรายอมให้ทุกฝ่ายยอมแพ้แต่ว่าผมอยากเรียกร้องให้นำสติขึ้นมาเพื่อเมื่อมีสติ สติมาปัญญาก็เกิดเมื่อปัญญาเกิดสันติก็เกิดนะครับเมื่อสันมีเมื่อมีสติ การแก้ปัญหาก็จะนำไปสู่ความสงบร่มเย็นนะครับผมก็ขอพูดแค่นี้ก่อนนะครับขอขอบคุณมากครับ